กับเช่นเคยในช่วงประวัติศาสตร์น่ารู้นะครับกำเนิดอำเภอดอยเต่า จากผลของการสร้างเขื่อนภูมิพลทำให้มีการเสนอตั้งตำบลดอยเต่าขึ้นเป็นอำเภอ แยกจากอำเภอฮอดมีข่าวในหนังสือพิมพ์คนเมืองฉบับวันที่ 20 สิงหาคม 2513 เสนอตั้งอำเภอดอยเต่า เนื่องจากตำบลมิตรกาและตำบลท่าเดื่อ อำเภอฮอด อยู่ในเขตน้ำท่วมตามโครงการสร้างเขื่อนภูมิพล ราษฎรทั้งสองตำบลรวม 12 หมู่บ้าน ได้อพยพไปอยู่ในที่ดินจัดสรรของกรมประชาสงเคราะห์ท้องที่ตำบลดอยเต่า จำนวนประมาณ 10,395 คน ทำให้ตำบลดอยเต่ามีบ้านและราษฎรมาก ประกอบกับอยู่ห่างไกลจากที่ว่าการอำเภอฮอด การคมนาคมไม่ค่อยสะดวก สมควรจะจัดตั้งกึ่งอำเภอขึ้นที่นิคมสร้างตนเองดอยเต่า เพื่อความสะดวกแก่การปกครองและพัฒนาท้องถิ่น ด้วยเหตุดังกล่าว ทางการจังหวัดเชียงใหม่จึงได้เสนอขอตั้งกิ่งอำเภอดอยเต่าไปยังกรมการปกครอง และกรมการปกครองมีหนังสือตอบมาว่า ได้พิจารณาให้อำเภอดอยเต่าอยู่ในโครงการจัดตั้งปีงบประมาณ 2514 นี้ สำหรับกิ่งอำเภอดอยเต่าที่ทางการจังหวัดเชียงใหม่เสนอขอจัดตั้งขึ้นใหม่นี้ มีอาณาเขตการปกครองรวม 6 4 ตำบล คือ ตำบลดอยเต่า ตำบลมืดกา ตำบลท่าเตือ และตำบลบ้านแอ่น เนื้อที่ทั้งหมด 280 ตารางกิโลเมตร มีทรัพยากรธรรมชาติหลายแห่ง เช่น แร่ฟลูออร์สปาร์ ไม้สัก และไม้อื่นเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันการคมนาคมใช้ติดต่อกิ่งอำเภอดอยเต่าได้สองทางคือ ทางน้ำ คือ ลงเรือจากบ้านวังสลุง อำเภอฮอด ไปประมาณ 30 กิโลเมตร และทางบกไปได้โดยรถจักรยานยนต์จากอำเภอฮอดไปประมาณ 40 กิโลเมตร ขณะนี้ทางการมีโครงการจะตัดถนนจากถนนสายเชียงใหม่ฮอดใกล้กับที่ว่าการอำเภอฮอดไปยังแม่น้ำปิงระยะทาง 2 กิโลเมตรแล้ว สร้างสะพานข้ามแม่น้ำปิงไปจดถนนนิคมสร้างตนเองที่ตำบลบ้านตาล หากโครงการนี้สำเร็จจะทำให้การคมนาคมสะดวกมากขึ้น สำหรับดอยเต่าถูกยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อวันที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2522 หนังสือพิมพ์คนเมือง 20 สิงหาคม 2513 สำหรับเขื่อนภูมิพลที่ทำให้เกิดอำเภอดอยเต่าขึ้นนี้ สร้างขึ้นเมื่อปี 2505 เสร็จสิ้นเมื่อปี 2507 เป็นเขื่อนกั้นน้ำที่บริเวณเขาแก้ว อำเภอสามเงา จังหวัดตาก สวัสดีในช่วงประวัติศาสตร์น่ารู้คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการชมด้วยผมสวัสดีครับ